นางเอกดังรักแรกกอล์ฟ พิชญะได้โผล่เซอร์ไพรส์พร้อมกับสร้างตำนานใหม่อีกครั้ง มิตรภาพที่แสนดี แฟนเก่ามารักแรก คนบันเทิงหลายคนก็ร่วมไปชื่นชมคอนเสิร์ตนี้ และให้กำลังใจกอล์ฟไม้โดยหนึ่งในนางเอกที่เชียร์-ฑิฆัมพร ชลานินันท์โดยก็เชียร์นั้นกับกอล์ฟนั้นเคยคบหาและเป็นแฟนกันในตอนสมัยม.ปลายหลังจากที่เลิกลากันไปเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันโดยมาตลอด ล่าสุดสาวเชียร์นั้นก็ได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมส่วนตัว 14 เผย 14 โมเมนต์ความรัก โมเมนต์หน้าหอบกระทึกโดยติดโบแดงให้กับหลังเวที พร้อมระบุแคปชั่นว่านำมาให้ในการท็อปแต่ยังไม่ได้ออกเท้ารองเท้าแต่ในคืนนี้นะจ๊ะ แท็กก๊อปไม้สี่เหลี่ยมวูฟิวเจอร์ในคอนเสิร์ต ที่รู้ว่าตั้งใจทุ่มเทสุดจริงๆนะคะ แล้วแฮปปี้กับบรรยากาศในคอนเสิร์ตเลยตลอดและดีใจที่ได้เห็นความรักในการของแฟนคลับที่รอมานานจริงๆ ภูมิใจในตัวก๊อฟกับไม้มากๆนะ และสุดท้ายน้ำตาในการที่ของทองที่เห็นคนดอกได้ไทยเยอะเลยทีเดียว เพื่อจะมีของขวัญฉลาดในปีใหม่นี้ด้วยนะคะรักและสนับสนุนเสมอ ฉันเชื่อว่าคืนนี้จะเป็นคืนที่น่าจดจำสำหรับทุกๆคนเสมอไป